ค่ะ ก็วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะคะ สมาชิกใหม่ของครอบครัวของเราเนี่ยนะคะ เพิ่งออกได้1วันเองนะคะ เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อคืนนี้ วันที่ 9 หรือ 10 อ่ะ จำไม่ได้แต่รู้ว่า ออกตอน 5 ทุ่ม 59 นาทีตัวนี้ อุ้ย จะบอกว่าสมาชิกใหม่ของเราเป็นตัวใช่ไหม เป็นตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรา ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าคือตัวอะไร เห็นไหมอะคะ เป็นน้องไก่นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ เราเพาะเองนะคะ แล้วตัวนี้จอยก็เป็นคน จะเรียกว่า เป็นหมอก็ได้นะ ทำคลอดเองหรือเปล่าตัวนี้ ทำคลอดเองค่ะ นะ ช่วงเวลาที่แฟนไม่อยู่ไปฝึกนะคะ ตัวนี้ ออกมาตอนจอยอยู่พอดีเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงไก่มาตัวนี้นะ เป็นสมาชิกใหม่ที่ออกมาจากไข่ นะคะ ออกมาจากไข่ ตัวแรกเลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นลูกคนที่หนึ่งก็ได้เนาะ จะให้ชื่อว่าอะไรดีเอ่ย ชื่อว่าอะไรดี แต่อยากให้ชื่อพอสจังเลย เพราะว่า ตัวที่ชื่อพอส โดนหมากัดไป ตายไปแล้ว โอ้ พูดแล้วจะร้องไห้น้ำตาซึม สงสารนะ คิดถึงด้วย รักมากเลยตัวนั้นน่ะ ใครจะว่าเวอร์ก็ไม่รู้นะ แต่รักอะมันฉลาด ฉลาดกว่าตัวอื่นเลย ไม่น่าเลย ไม่น่ามาตายเร็วเลย คือตัวนี้ออกมานะคะ เขา แฟนบอกว่าเป็นแม่เป็นพ่อตัวเดียวกันกับ น้องพอส หวังว่าคงจะฉลาดพอสนะ แสนรู้เหมือนพอสแล้วกันเนอะ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกัน ขอไปซับน้ำตานะ เซนซิทีฟหน่อยนึง โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย